สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง เป็นอะไรเนาะเจ้าคันเหลืองๆนี่ ไม่เป็นยัง
ปั๊มคลัตช์รั่วครับ
โอ้ดำบ่ได้เตี่ย
ครับดำได้อยู่ครับ แต่มันเดินหน้าไม่ได้
ดำเลยเลยเนี่ย เดเท่ต้องหันเลยเลยดำ ยกเลยลูกพี่ นั่นแหละปั๊มคลัตช์รั่วด้วย ไป ไม่ถึงที่หรอกถึงที่แล้วล่ะ แล้วแมคโครจัดการ แมคโครดันมาเลยหรอก ปั๊มคลัตช์รั่วเหยียบคาดเข้าเกียร์ไม่ได้บ่ลูกพี่ มันตับแตบตับแตบอยู่เดี๋ยวลูกพี่มันเป็นอะไร โอ้ เอาแบบนี้เลยวะโอ้ เข้าเกียร์ไม่ได้บอกแกว่า <laughs> โอ้ ทำโหดแท้ ทำไมดีลูกพี่ยังไง แก เข้าเกียร์สตาร์ทเลยนะ ไปไหม ไปไหม เฮ็ดโหดแท้วะ <laughs> เฮ็ดโหดแท้คือบ่ไม่ไปยังไม่ไปยัง
คาดลมนี่ครับ
ปั๊มมันรั่วติ
ที่เนี่ย มันมันขาดรั่วละมัน แผ่นขาดมันเบิดมันมันข้างในมันเหรอ
มันเหยียบมันเหยียบบ่บ่มีเลยติ มันคือมันคือยังไงใช่อันนี้แกฝากไว้ซั่น
ฮะดับก่อนนะครับ
คือเหยียบ ดับก่อนมันบ่
ว่าว่า
เอาไปหาสร้างท่อนแล้วไปไปท่าบังหันท่อนแล้ว <laughs> ไปหาสร้างแล้วไปท่าบังหันท่อนแล้ว ดูก่อนเด้อ เดี๋ยวดูก่อนมันเป็นไร มันเจ็ดอีบ่ตัวนี้ มันคือปกแปกปกแปกที่เห็นว่าหัน ไปดูเด้อเด้อ ไปหาหมอไปหาหมอ อันนี้ก็อีกทีมงานนึงเลยพี่น้องเลยอันนี้ทีมงานสิตะ งานสิตะแกก็ ลงมาแล้วเมื่อเช้านี้ต้องใส่มา เคลียร์ปรับพื้นที่แล้วรถไถลงมาแล้วหาถมหลุมถมไปหมดนั่นแหละ ตรงนี้สองไร่ ต่อมาจากต่อมาจากงานตัวหุ่นเหรองานตัวงานตัวแปลงหุ่นเรียบร้อยตัวมาลงงานตัวนี้ต่อ เอาไปดูพี่มามา มายกล้อให้ดูหน่อย อ๋อไม่ยกหรอกแต่ว่า ไปพาไปดูไอ้นี่พาไปเบิ่งป่าพี่น้องไปจอดเบิ่งป่าป่ามันกำลังสิเต็มแล้ว มาเบิ่งคันนี้ก่อน น้ำมันคาดมันหมดลูกพี่ที่ว่า กำลังเบิ่งอยู่ มามาลูกพี่มามาช่วยกันก่อน ช่วยกันก่อนด้วยลูกพี่ได้ช่วยคุยแล้วนะ เอาบ่ลูกพี่เบา ลงขี้ตมเด้ เอาบ่ได้บ่เก่าติ ว่าเขาไป
ตั้งกับไปตั้งสอง
หน้าร้านปิ้งหน้าร้านปิ้งไก่บ่
ครับ ไปทั้งหลังไป
บ่เก่าบ่คือบ่บ่แม่ขยายบ่เก่าบ่
ก็ไม่
ไอ้บ่บ่เพิ่นจกวันแล้วนั่นบ่
ว่าครับว่า
อืม แต่ยังบ่ปล่อยน้ำมันบ่
ว่า บ่ค่อย
บ่ปล่อยมันบ่ มามาลงมาลงมา ลงมาลูกพี่ลงมา
ว่าเจ้าขันเจ้าก็ขันมอง เจ้า เออเจ้าย่ำเจ้าย่ำอีกว่า ว่า น้ำมันออกรถมาเนี่ย ไล่ลงอยู่เนี่ย เจ้าไล่ลง ถ้าแต่แม่ด้วย ไล่เลย ฮะไล่ลงเลย
มาลงมาช่วยกันก่อน
ไล่ลง
เดี๋ยวไล่ลมก่อนนะพี่น้อง มันคาดมันหมด น้ำมัน
ไล่ตัวนี้อ่ะ
มา ถอยมาถอยมาลูกพี่น้ำมันที่เบิดเลยเด่นเบิ่งอาการมันนะ นั่น นั่น <laughs> อันทะ พ่อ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 ลูกพี่พ่อ จอด มันสิดับว่า บ่หูได้ว่า
น้ำมันอยู่นี่ยาก
บ่หูได้ว่าน้ำมันสิหยุด พอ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 ว่างว่างว่าง น้ำมันมันจะหมดลูกพี่ยากได้น้ำมันเบิดเนี่ย
น้ำมันมันเบิดป่ะครับเนี่ย
น้ำมันน้ำมัน น้ำมันอยู่อยู่คือสิบูบมันเป็นหยังคือสินะมันคือสิบูบมันเป็นหยังนะ รถดีๆอยู่น้ำมันบ่บ่บ่บูบเลยมันบ่
เราบ่ให้ได้เติมน้ำมันเต็มวันเนี่ย
ฮะ มันบ่แม่นดอกอาการน้ำมันเบิดแล้วอาการแนวนั้นรถใหม่ๆบ่บูบเด้คันบ่บ่น้ำมันบ่เบิด
ดับไปก่อนแล้วซื้อน้ำมันมาใส่บ่ครับ
อ่าแกดูเกน้ำมันไม่เป็นหรือเปล่า มันเสียงมันวูบมันจะดับนะพี่น้อง หรือว่าเติมว่าไม่ได้เติมมันแต่ว่านระหว่าง ฮะ น้ำมันมันจะหมด หมดเลย เฮ้ยเกณฑ์น้ำมันมันน้ำมันจะเบิดน้ำมันเบิดได้ออาการน้ำมันมันวูบๆไหม
ครับน้ำมันเบิด
แม่นดับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันเบิดเดี๋ยวมันเดินยากอีกแยก บอกเขาแก้น้ำมันมาเติมกัน มันเป็นบูบๆนะแต่เก้ารถไม่บูบๆเลยขน้ำมันบ่เบิด ไอ้ พีซีร้อยพีซี น้ำมันหมดนะ มันไปน้ำมาน้ำมันหมดมันบูบๆ sy เจ็ดห้า C เจ๊อ้อยอยู่ไหนน้อน้ำมันมาเติมให้หน่อยอันนี้ก็คาดรั่ว มันคาดรั่วดอกมันเป็นอะไรนั่นนะ เพิ่นได้ย้ำทีนึงแล้วเพิ่นได้ลืมขันน็อตบ่แน่นขันน็อตบ่แน่นแล้วมันนั่น มันเลยแล่นไปแล้วมันเลยมันเลย เหยียบไปได้กับปูดออกเหยียบไปได้กับปูดออกนะอาการแน่นั่น เจ้า เจ็ด อี คันขาวๆนู่นก็ เจ็ด อี เหมือนกันเดิน นะพี่น้องนะ คันนี้ก็ น้ำมันหมดคันนั้นก็น้ำมันคาดหมดก็เลยจะจบเพียงแค่นี้ก่อนในคลิปเรานะ เบิ้งบ่อป่าวะนี่ป่าอยู่ประมาณนี้ กับป่ามีอยู่แต่ว่ายังบ่ขึ้น ยังไม่ขึ้นแต่ขี้ตมกำลังปูดกำลังปีดนะ ว่าสิย่างไปย่างไปมองหันบ่ได้พี่น้องมีแต่ขี้เข็บหน่อยเต็มเลย ยันยังไปเหยียบ ขี้เข็บหน่อยนะ อยากไปลัดป่ากับพงป่าเพราะว่าป่ามีอยู่เด้แต่ว่ามันยังอยู่ในหมุดในขี้ตมอยู่ไปเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจะเข้า ต้องระวังระวังยันขี้เข็บหน่อยมันไหล ปกติอันนี้มัน น้ำท่วมมันนะ ไม่รู้แกเอาอะไรมาใส่เด้อ เดินไปดูก่อนนะ มันได้ไปบูปลา แต่ฉันไปอยู่น้ำเต็นขามโดนละปลาเนี่ย เนี่ยปลาไหลเด้อบุบับบุบับอยู่ ไม่ยัง โอ้ยนกเจ้ามาแล้วมาจองมองแล้วนกเจ้า น้ำแห้งๆก็หนีกันเดี๋ยวเซ็ตหุ่นกอกกอกขึ้นฟ้าหุ่น เอาละนะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ มีแต่มีแต่ไอ้จริงๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ